สวัสดีครับคุณยายครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณยายแอมครับท่านผู้ชมงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดครับ อ่าวันนี้คุณยายก็บอกว่าคุณยายฝันแล้วเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ตั้งแต่ต่องวดจนมาถึงวันนี้ก็เพิ่งจะมาฝันเมื่อคืนนี้
เพิ่งจะมาฝัน
ครับครับเดี๋ยวจะให้คุณยายเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ฟังเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับ วันนั้นคุณยายคุณตาเอาตังค์ให้ยังครับที่ผมมาซื้อไม้กวาด
เอาให้แล้ว
อ๋อให้แล้วเนาะครับผมก็เอาไปแจกคนแถวบ้านแหละครับ
จ้า
อ่าใช้ดีมากครับคุณยาย
<laughs>
แล้วก็ราคาราคาไม่แพงด้วยเนาะ
ค่าไม่แพง
ครับคุณยายขายแค่สามอันร้อย
จำอันร้อย
ครับครับก็เป็นราคา ราคาส่งอยู่แล้วเนาะคุณยาย
จ้า
อืมถ้าตามร้านทั่วไปเขาก็ขาย
ห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบ
จ้า
อืมครับตอนนี้ก็ยังทำอยู่เนาะคุณยาย
ทำอยู่
ครับเดี๋ยวทำไว้เยอะๆเดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนอีกเอาไปแจกเขา
<laughs> จ้า
<laughs> เอาไปแจกไอ้คนที่เขาไม่มี
จ้า
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้คุณยายเล่าฝันให้ เอฟ ซี ฟังเนาะครับคุณยายฝันว่ายังไงบ้างครับคุณยายแอมครับ
นอนเมื่อคืนนี่มันค่อนสิแจ้งแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้ฝันว่า รถ ชุกมาแต่ศรีสะเกษเขาคนศพมา
ครับ
รถตู้รถตู้แบบแบบดำๆนะ
ครับ
ตู้ดำเขาแบบ ตู้สั้นๆนั่นบ่แม่นรถตู้ ส่งคนไหน
ครับ
เขาเอาศพมาเขาเอามาลง ลงแล้วเพิ่น ให้ยายนี่แหละเอารถสุกไปเอารถสุกไปว่าแต่เพิ่นสิใส่หยังทีแรกเพิ่นบ่บอกได้ว่าเป็นศพ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ห่อผ้าขาวเนาะเพิ่นยกมาพากันยกมาใส่รถสุกเอารถสุกไปให้เพิ่นใส่ ใส่รถสุกแล้ว เพิ่นก็ให้ยายนี่แหละส่งไปวัด
ครับ
สุกคนเดียวบัดนี้เขาขับรถมาให้ ส่งแล้วก็ เพิ่นก็กลับขับรถไปถ่ายอยู่วัดเด้ เพิ่นบ่ได้กลับคืนได้
ครับ
บัดนี้สุกสุกไปคนเดียวสุกไปย่างไปเมื่อยก็เมื่อยย่านก็ย่านเนาะ บัดนี้สุกไป บัดนี้ไปขึ้นทางลาดยางแต่ว่ามันเนินสูงเนินจังซี่ สุกขึ้นก็บ่ขึ้น เอิ้นไผมาซอยก็บ่มีคนบัดนี้สุกไปแต่กลางกลางทางนี่กลางทางเนินนี่ล่ะ
ครับ
เห็นบักเทียงมันเข้ามาออกมาส่อง ออกมาส่องบัดนี้มึงมาซอยกูแน่มึงมาซอยกูแน่มันก็บ่มาซอยมันก็ลบไปคืน บัดนี้สุก พยายามสุกขึ้นจนได้ สุกขึ้นได้แล้วบัดนี้ ส่งให้เพิ่นส่งให้บักเที่ยงนี่ล่ะเพิ่นเป็นสัปเหร่อ
ครับ อืม
บัดนี้ หันมาบัดนี้ หันมาเห็นหลานหลานลูกแม่รวยนั่นล่ะ
ครับ
มันอุ้มลูกมันไปเนาะมันใส่กระโปรงมันก็ยิ้มใส่ ยิ้มใส่ว่ามึงมาจังไดเพิ่นว่ามาเบิ่งยายนี่ล่ะว่าสิมาซอยยายเพิ่นว่าใส่ยายส่งไปก่อนเพิ่นว่า
ครับ
บ้านนี้ยืนเว้ากันกับหลานอยู่แต่ว่าไปนั่นคนอู้ยคนเต็มในวัดนั่น
อืม
คนหลายแห่ง บัดนี้แต่จะว่าเจ้าของบ่ได้เข้าไปได้ส่งศพให้เพิ่นแล้วบ่ได้เข้าไปได้ยานเว้าแล้วคนลุก
ครับ
บัดนี้ <laughs> บัดนี้เบิ่งไป แนมไปในรถรถเพิ่นสิไปจอดทาอยู่หั่นล่ะ
ครับ
เห็นตัวเลขอยู่ข้างๆรถรถตู้นั่น
ครับ
เห็นอยู่โตใหญ่เบิ่มเทิมเลยสามโต แต่ว่าสีสีแบบนี้ล่ะสีแบบเขียนนี่ล่ะ
อืม ครับครับ
มันมีสี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสองบัดนี้แนมแนมเบิ่งอีกบ่มั่นใจแนมเบิ่งอีก แนมหลายเทื่อได
ครับ
เบิ่งหลายเทื่อห่วย โอ้เพิ่นบอกทะเบียนรถว่าส่งศพมาเจ้าของคิด
ครับ
คิดในใจว่าโอ้เพิ่นเขียนไว้บอกว่าศพ สี่สี่สิบ สี่ร้อย ยี่สิบเจ็ดบ่
สี่ร้อยสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
เออสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบ่เจ้าของว่า
ครับ
โอ้เขาบอกทะเบียนรถไว้ว่ารถคันนี้ส่งศพมาคิดคิดได้ตัวนี้คิดได้บ่ได้เว้ากับไผ
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าหันมาเว้ากับหลาน แต่จักได้เมื่อบ่ได้เมื่อ
ครับ
ตื่นพอดีเพิ่งแจ้งแล้ว
อืม
แค่นั้นล่ะฝันแค่นั้นล่ะ
คุณยายว่าฝันดีบ่ครับแบบนี้
ฝันดีอยู่ ฝันไปเจ้าของในตกใจแห้ง
เห็น เห็นเลขนำ
เห็นเลขนำ
ครับ เห็นเลขที่ว่าติดอยู่ข้างรถแม่นบ่ครับ
ติดอยู่ข้างรถในติดในกระจกเขียนไว้ในกระจก
รถ รถที่ว่ามาส่งศพ
รถที่มาส่งศพนะ
มันเป็นรถเป็นรถ แบบบ่แม่นรถตู้แม่นบ่ครับ
บ่แม่นรถตู้แต่ว่า
เป็นรถกระบะที่ว่าเพิ่นมีกระจกนำ
รถแบบ
มี
แบบรถกระบะแล้วแต่ว่ามีตู้คือรถดำๆคือเขาขับนั่นนะมันแบบ รถดำแบบ
มีกระจกข้างหลัง
แบบ มีกระจกอ้อมนะมีกระจกสุดนะรถตู้ล่ะตู้น้อยตู้สั้นๆน่ะนะแบบ
อ๋อ
นายกเพิ่นขี่น่ะนะ
ครับครับครับ
เออรถแบบนั้นล่ะ
อืมคือในความฝันนี่เขาใส่ศพมา
ใส่ศพมา
<coughs> แล้วก็เขามาจอดหม้องไหนนะครับ
เขาที่แรกเขามาจอด
ในในในความฝัน
ที่แรกเขามาจอดจักจอดบันไดแต่ว่าจำได้แต่ว่าให้ให้รถสุกไปใส่ใส่ศพไป
ครับ ครับ ในความฝันนี่คือเราบ่รู้ว่าสถานที่ตรงไหน
บ่ฮู้ว่าสถานที่ตรงไหน่
ครับ แต ยายแอมนี่ยืนอยู่ตรงนั้นเพิ่นเข็นรถเข็นศพลงมาให้
ยืนยืนอยู่ตรงนั้น จนเพิ่นบอกให้เอารถเข็นไปใส่
ครับแล้วก็คุณยายแอมกลับไปใส่ศพ
ไปใส่ศพ
แต่ศพนี่บ่ได้ใส่โลงบ่ครับ
บ่เขาห่อขาวมาเลย
อ๋อห่อผ้าขาวครับ
ห่อผ้าขาวมาเลย
ครับ คุณยายแอมก็เลยเข็น พอได้ได้ศพก็เข็นเขาบอกให้เข็นไปวัด
เข็น เขาบอกให้เข็นไปวัดก็เข็นไปวัดเลยเข็นคนเดียว
ครับครับ แล้วก็เป็น
รถเขารถเขาก็ไปวัดคือกันแต่ว่าเขาบอกเขาเอาศพลงให้สุก
ครับคือให้คุณยายแอมซุกไป
สุกไป
ครับ
บัดนี้เขาไปจอดอยู่วัดถ่ายอยู่วัด
อ๋อครับครับ
ก็เลยเอาศพไปส่งให้เพิ่นแล้ว บัดนี้คนน่ะมันหลายแห่งในวัดน่ะมันเต็มเลย
ครับครับ
บัดเจ้าของก็ย้านย้านแน่อิหยังแน่เนาะ
อืม แต่แต่คุณยายบ่ได้เข้าไปในวัดเนาะค
บ่บ่ได้เข้าไป
ุณยายซุกศพนี่ให้ครับสัปเหร่อ
ให้สัปเหร่อสุกสุกขึ้นไปขึ้นเนินไปขึ้นทางทางลาดยางแต่ว่ามันเป็นเนินชันๆจังซี่เนาะ
ครับ
บัดนี้ขึ้นไปแล้วก็ เอิ้นทีแรกเพิ่นขับออกมาซองออกมาซองเอิ้นเพิ่นให้มาซอยเพิ่นก็บ่มาซอย
ครับ
บัดนี้ก็สุกไปจนฮอดเพิ่นเพิ่นก็รับเอา
อืม
เพิ่นรับเอาแล้วบางเจ้าของหันมาเห็นหลาน
ครับครับ
หลาน
มันสิเกี่ยวกับหลานนำบ่ครับ
บ่ฮู้ยายก็บ่ฮู้
น่ะ ครับแต่เดี๋ยวให้คุณยาย ติด
หลานนั้นว่าสิไปซอย
ครับ
แต่ว่า
หลานหลาน
ยายสุกไปก่อน
หลานอายุเท่าใดนะครับคุณยาย
เรา
จำได้บ่หรือว่า
บ่บ่ทันฮอดยี่สิบดอก
แปลว่า <coughs> ประมาณจักปี
ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดนี่ล่ะ
อ๋อหลานสาวคนนี้คืออายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปด
จ้ะ
เพราะว่าในความฝันนี่ มันก็มีส่วนประกอบเข้ามาในฝันเฮาเนาะบ่แน่อาจสิเกี่ยวกับอายุของเพิ่นก็ได้สิบเจ็ดย่างสิบแปดปีเนาะคุณยาย
จ้ะ แม่น จ้ะ
ครับครับ อ่าแล้วคุณยายสิตีตัวเลข แล้วก็ยึดเอาตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เพิ่นครับ
อันคันให้ยายตียายสิตีเอาแต่สุกสุกศพไปนั่นล่ะวะสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
จ้ะบัดนี้มันมันแนมเห็นเลขในรถแล้ว สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
จ้ะ
คือสิสิเอาแค่นี้
เอาแค่นี้
ครับไอ้ทะเบียนรถคุณยายเห็นบ่ครับทะเบียนรถ
บ่บ่มีทะเบียนมีแต่เขาเขียนไว้ในข้างๆรถนั่น
อ๋อครับครับคือตัวนี้เนาะที่คุณยายให้ผมเขียนให้เนาะครับ
จ้ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ คุณยายผมเขียนให้คือคุณยายสิเอาตัวเลขประมาณนี้ก
ประมาณนี้
็คือ สี่เจ็ดสองที่เห็น
จ้ะ
รถขนศพมา
จ้ะ
มันมีตัวเลขติดอยู่ตรงข้างหลังตรงกระจกเนาะครับ
จ้ะ
ครับแล้วคุณยายตีเพิ่มเติมให้คือสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชม
สี่ศูนย์
ถ้าตัดก็เป็นสี่เจ็ด สี่สองแล้วก็เจ็ดสอง
จ้ะ
ครับส่วนอายุของหลานสาวที่ว่าคุณยายฝันเห็น
ก็
อยู่ๆก็มาฝันเห็นเพิ่นเนาะคุณยาย
อยู่ๆก็ฝันเห็นบ่เคยบ่เคยฝันเห็นมันจักเทื่อ
ครับเพิ่นเพิ่นสิมาซอยสุกรถ
เพิ่นสิมาซอยสุกรถ
ครับ อ่า
แต่ว่ายายส่งไปก่อนสุกไปก่อน
ครับเพิ่นก็อายุสิบเจ็ดย่างสิบแปดปี
อย่างสิบแปด
ครับ อืมปีนี้คุณยายอายุเท่าไหร่ครับ
คุณยายนี่เจ็ดสิบพอดี
เจ็ดสิบปีพอดีเนาะครับ
จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นถามหาเนาะครับคุณยายแอมอายุเจ็ดสิบปีครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าคุณยายเป็นคนสุกศพ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
สุกอะไรก็มีสุกรถไปก็มีศพอยู่ข้างบนรถเนาะคุณยาย
ศพข้างบนรถเขาห่อผ้าขาว
เป็นรถเข็น ครับ
ห่อผ้าขาวเลยบ่ได้ใส่โลงใส่หยัง
ครับก็โอเคครับแนวทางความฝันของคุณยายแอมก็มีอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณยายเนาะครับรอบนี้ก็ฝัน
จ้ะ
ตื่นเต้นน่ากลัวพอสมควรเนาะสำหรับตัวของคุณยายเองครับก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขดูครับว่า
จ้ะ
ฝันแบบนี้จะ ตีตัวเลขเพิ่มเติมได้เป็นตัวไหนครับแต่ที่แน่ๆใช่แล้วก็แต่ที่แน่ๆเราได้ตัวเลขมาแล้วก็คือสี่เจ็ดสองที่เห็นชัดเจนใน
เออ ตีเพิ่มเติมได้เลยล่ะ เห็นชัดเจนเลย
ในความฝัน
เราพำ
ดูตั้งหลายรอบเนาะคุณยายเนาะ
จ้า ดูดูแล้วก็ดูอีกได้
<laughs>
มันแมนอยู่บ่
ครับ
บัดแนมหาทะเบียนรถนำได้
ครับ
ความฝันนี่แนมหาทะเบียนรถนำเราแล้วคนลุก
ครับโอเคครับ
อันแต่ว่าบ่มี
ผมมีทะเบียนรถ
มีแต่ในเลขข้างๆนั่นล่ะ
ครับครับขอบคุณคุณยายแอมหลายๆครับผมขอบคุณครับคุณยายครับอ่าอวยพรให้
จ้าสวัสดีจ้า
เอฟ ซี เพิ่นนำแน่ครับในงวดนี้ครับผม
เออยายอวยพรให้ ถืกเด้อให้ช่วยแก้ความฝันนำแล้วก็ให้ช่วยแก้ขอให้โชคดี
ครับ
ขอให้ลูกโชคดีหอยร่ำให้รวย
ครับ
จ้า
สาธุครับคุณยายครับ
จ้า